โทรมาวันนี้ตอนเที่ยงอะค่ะ หนูก็ โอเคค่ะพี่เดี๋ยวหนูเรียนเสร็จ6 โมงหนูจะรีบบุ่งมาเลยค่ะ ตุ๊กกี้โนเอโอเอโอเอ
เอาตังไปอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกชีวิตเรายัง
ฟังอกหัก
ต้องดำเนินต่อไป
เฮ้ย ดีกว่ารักไม่เป็น
นะ
เดี๋ยวก็เจอ
แหม
เออใช่ใช่ใช่อุ่นชอบคำนี้จังเลยเดี๋ยวก็เจอ
เฮีย
หน้าตาแบบนี้เจอง่ายก็ดีเลย
แต่ไม่รู้กี่ปีนะ
อุ้ยหนูชอบครูที่โรงเรียนมากเลยอะชื่อครูแก้วตาแบบ
อะไรติดปาก
เอาแล้วคนเดียวกับน้องพิมพ์มาเปล่าคะเนี่ยที่แย่งกัน
มันเป็นสิว ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ
นึกว่าช็อกโกแลต
แย่งพิมพ์บอกว่าเขาชอบก่อน
หนูค่ะหนูชอบก่อนค่ะหนูเจอเขาโดยบังเอิญ
เขาคือใคร
แล้วมีอะไรนะ
เขาคือพรหมลิขิตของหนู
ชื่อเหมือนจีนจีนด้วยอีกคนหนึ่งชื่ออะไรอะคะ
ผู้ชายเหรอ
ผู้หญิง แต่แบบ
น่ารักอะไร
น่ารักกรุบกริบอ่ะ
น่ารักน่ารักแบบแมน
อย่างเงี้ย
พี่เต้ไปส่งบ้านได้
มาก
ครู
ไหมครับ
จีบไหมจีบไหม
ฝึกสอนเหรอคะ
เป็นครูอะค่ะเป็นครู
เพิ่งบรรจุใหม่
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้บรรจุที่เนี่ยค่ะเขากำลังจะย้ายไปสอนประถมแล้วหนูเสียใจมากถ้าเกิดอัดคลิปอยู่ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าครูได้ดูนะครูแก้วตานะครูอย่าไปเหอะหนูขอร้องหนูกราบ
อ้าว พอน้องปั๊มเข้ามาเรียนหรือเปล่า
ถึงว่าหาอะไรเฟซ
ไหว้ ครูอย่าไปเหอะจริงๆหนูเสียใจมากอ่ะแบบโอ้ยหนูชอบครูมากครูเป็นครูที่สอนดีมากครูเป็นครูที่มีจิตวิญญาณความเป็นครูแล้วหน้าครูมันน่ามองมากอ่ะ
ร้องเพลงให้ครูเขาฟังสิเขาจะได้อยู่ วิชาอะไรคะ
เออ
สอนแล้วแบบเด็กไม่ง่วงอ่ะภาษาไทยอ่ะ
เออ
ทำให้หนูหายง่วงใช่ไหม
เฮ้ยนึกว่าช็อกโกแลตนะที่ปากอะ
เฮ้ยใจร้ายอ่ะ
จริงๆเมื่อกี้ไม่นึกว่าสิวครับ
โอ้น้องหมวยคะขอสว่างนิดนึง
ดูหน้าหนู